โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาในวัยรุ่นดูไบในวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ครับอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนไทยนะท่านผู้ชมเราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับนี่คิงนะครับเอ่อคิงนะฮะอ่าพอ่าแห่งอัคคีภัยนะครับมือขวาไคโดนั่นเองนะครับย้าวตัวโหดตึงๆนะครับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมานี้กันได้นะครับฮาฟรีไปคนดูลุยกันต่อรอกันตุย นี่มาแล้วนะฮะ พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะคนดูนะ มาเว้ยมาเว้ย Yeah come on it's baby มาฮะ skill ก่อนเลยจ้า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 สวย โอ้ บ้าเอ้ยโดนแล้วคนดูโป๊ะป้าโป๊ะป้าสวย เออ นี่ พี เค เฟิร์สสวยครับ ฟับฟับฟับ พี เค เฟิร์ส สวยเรียบร้อย สวย สวยปั่นสล็อตครับโป๊ะโป๊ะโอ้โห พี เค เฟิร์สโอ้ยโอ้โหโดน skill ตรงนี้อีกบ้าเอ้ยอื้อ โอ้โหอื้อ ไอซ์ไร ปึ๊บสวยสวยนี่แหละ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย พ้นไปได้ยังไงคนดูรอดไปได้ไงเมื่อกี้นี้เออเออเกราะเราตกพอดีเลยนะท่านผู้ชมนะเกราะตกเลย ไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่มีเวลาเล่นกับแกนะเพื่อน นี่สวยรูดก่อนเลย โอ้ป้าโป๊ป้า สวย เออ นี่เนี่ยเรียบร้อยตามมาดันครับคนดู Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เออ สวยเรียบร้อย <laughs> เป็นไงนะเจอการระยะตึงๆครับ มาเว้ยมาเว้ย ฟูงฟูง ฟิงสวย โอ้ย เออ สวยตามมันดันครับคนดูมันมองไม่เห็นผมนะเมื่อกี้นี้ผมติดติด skill ติดตัวแดงอยู่ สวย ปิงปะปุปะปุมปุเปียม มาดิมาดิ นี่เรียบร้อยดิอุ้ย สวยทีบเฮ้ย มันฉลาดนะคนดูมันฉลาด มันเป็นงานมันเป็นงาน เออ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 
そろそろ本気でいこう。
ชวงสวยครับ
ペラの顔なら覚え。
สวยลูดเลยดิ เออ นี่เรียบร้อยโคตรโหดฮ่า <coughs> มันมีอันตีนะคนดูต้องระวังนะครับรอบนี้ ต้องหลบดีๆต้องหลบดีๆชวง สวย นี่โอ้โหนึกว่าทีบติด เออไม่ตายหรอกคนดูถ้ามันลงอันติมันไม่ลงอันติแล้วมันใช้ skill สามนะคนดูนะ
勝負は預けよう。マネーない。
นี่สวย นี่ดิเรียบร้อย <laughs> อะไรล่ะครับพี่เธอที เออ อย่านะครับอย่านะครับมันไม่ง่ายเจอกับพี่ นี่ไอ้นี่คูซันคนดูต้องระวังให้ดี skill โอ้
パルチザンどいてくれるか。
มันรู้มันรู้ว่าผมต้องวิ่งวิ่ง step line ไหน
アイスブロック。
โอ้มันจัดชุดเดียวแบบเอาให้ตุยอ่ะ เออ อ่า มันกล้าแบบจัดมันรู้ว่าผมต้องวิ่งอะไรไหนเมื่อกี้นี่ไง ต้องไม่ให้มันคาดเดาได้คนดูนี่ สวยเอ้ย เออเฟสเฟกเหรอ เฮ้ย สวยเออนี่ นี่ นี่โดนชุดใหญ่เออ เออเป็นไงน่ะเจ็บหนักคนดูโดนเข้าไปชุดนี้ เออ เออแบม สวยเฮ้ย เฮ้ย อือ <laughs> อย่านะน้องอย่านะน้องพี่ก็ไม่ธรรมดานะบอกก่อน <coughs> จะเอาพี่ลงมันยากคนดูอันนี้พี่ซ่อมมาดีพี่ซ่อมมาดี เฮ้ easy บิมบะบุมจะดุมดะเบียม Hey me or die ไปเลยครับ เฮ้ยเอาเจอกันอีกแล้ว ไอ้นี่มันเอาอีกแล้วคนดู <coughs> มาเว้ยมาเว้ย สวยนี่นี่ อือ สวย อือ หนึ่งสองสามนี่แน่นี่แน่สวย สวย อือ สวย สวยเฮ้ยมันใช้สองรอบไปเหรอวะ สวยนี่อือสวยครับโป๊ะป้าโป๊ะสวย บินหมุน โด่ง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 สวย อือ สวย นี่เอาดิเอาดิ ไอสปอนเออ โป๊ะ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 ฮ่า อย่าว่าน้องโทษที รอบสองไม่มีแพ้ครับพูดเลย ซึบ โอ้ยโห นี่เนี่ย กีเคเฟอร์ตัวเค้กเว้นหน้าเออบ้ากันอย่าดิ นี่
何を
สวยสวย อ๋อคุณจุมนี่เฮ้ย วิโอ้โหกำลังจะหมุนปั่นเลย อ่า เออ บันกันอย่าดิ เออไอ้นี่ใช้ได้คนดูฝีมือผมต้องรีบจบนะครับรีบจบเกม เดี๋ยวพี่เกฟเฟอร์โตโคกันนะโตโกเดจามหูอุลังกูอิลังกิงกังกิงกังเนอะปิ้ว นี่
虫けらの顔など覚えちゃいない。
สวย เออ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  โชว์โชว์โชว์ มาเว้ยมาเว้ย สวยอุ้ย นี่ทีไปก่อนครับเรียบร้อยอย่างนั้นอ่ะอือ หนึ่งสองสามสี่ลูดฮ่าฮ่าเอาดิเอาดิ มันไม่ง่ายนะจ๊ะ นาปีเกเฟิร์ด โอเลกันนาลากุซัมบูเลลัมบูเลลังกิงกังกิงกังอยู่ ว้าเอาดิเอาดิ อุ้ย นี่เนี่ยทีไปก่อนครับสวยเรียบร้อย เฮ้ย นี่ เรียบร้อย เบมยูฮู อือสวยครับ มาดิมาดิ นี่เอาดิได้เลขได้เลข นี่ถีบติดครับเรียบร้อย <laughs> มันคงบอกเว้ยแต่แม่งกูแพ้มึงสองรอบสามรอบเฮ้ย <laughs> สติมันไม่ดีคนดูมันเสียขวัญไปนะมันโดนผม มันโดนผมแบบล่อไปสะพรุนเลยนะ โอ้ยชนะขาดร้อยอ่ะ มันอยู่ที่ฝีมือครับน้องโทษทีพี่ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ ไปลุยต่อ สักรอบหนึ่งนะครับคนดูนะ นะพีเคเฟิร์สนะเนี่ยผมเคนั่นหน้านะนะโอ้รอกินน้ำโนสแต่น้าโนเลังกินกันนังกินกันนังเนครับ <coughs> มาเว้ย โอ้โหรอบนี้เจอตึงเนี่ย เนี่ยตัวนี้ผมควรสุ่มได้นะ แต่ชิกิก็โหดนะครับคนดู นี่สวย อย่าปุ้ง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  เฟิบเฟิบสวย อือ สวยอือ โต นี่อุ้ย โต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  อือ โดนชุดใหญ่ซะหน่อยละกันอือ นี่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  สวยอือเอาดิเอาดิ เฮ้ยชุบสวย ทิ้งระเบิดก่อนครับบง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  สวยนั่นแหละ สวย สวย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะคนดู อันนี้ผมต้องมุดเข้าไปก่อนเลยคนดูนะ สวย อือ โป๊ะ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  จ้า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  อือ มาดิมาดิ อือปล่อยไฟโอ้ยโหคนดูผมลืมไปว่ามันมีมันมี skill นี่นะ skill แบบ สวย เขาเรียกว่า skill อ่ากดออกเลย <laughs> skill อ่าตัวแดงนะทำไมมันยอมแพ้ง่ายจังวะที่จริงมันมีโอกาสสู้ผมได้นะ แต่ผมน่าจะเล่นโหดกว่านะครับตัวเนี้ย เลยแบบรู้รู้ทางแก้ ชึบเดี๋ยวผมกดรับของอันนี้ก่อน พี เค เฟิร์สเจอคิวคินนะอันเลอินอาร์โนอินลาเดอินลังกิงกังกิงกังหนึ่งกรันเนี่ย สวยเรียบร้อย รับของรายวันนะอันนี้ เย้ภารกิจรายวันสโนตริงนะฮะ ผมไปสุ่ม ซันจิก่อน
バレなきゃいいんだろ。
俺の正体
โอ้เรนนี่โซโซ ยาฮูโอ้โหเนี่ยผมโคตรเซ็งเนี่ยคนดู เฮ้ย อะไรนี่ร้อยหนึ่ง เก้าสิบ สวย เย้ ฮึบนี่ได้อีกใบหนึ่งวันละสองใบนะท่านผู้ชมนะยี่สิบหกแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่อันนี้มันการันตีน่าจะประมาณเอ่อแปดสิบนะหกสิบห้าแปดสิบประมาณนั้นแหละ ก็ขยันเล่นเอานะครับเดี๋ยวก็ได้ ไป อันนี้ผมมีกี่ใบแล้วมะ ยี่สิบเอ็ดใบตัวนี้เก็บไว้สุ่ม ลุยกันต่อ ใช้ได้ใช้ได้คนดู พี่คุกโนตรึงอยู่แล้วนะฮะไม่มีทางแพร่ใครอยู่แล้วไปลุย easy เอาดิ นี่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 สวยครับ สวยสวย ปึ๊บ ยิงครับทิ้งระเบิดก่อนนี่ <laughs> อือ โอเคสวยจัดปึ๊บ อืออืออือ ปั่นครับ เออ นี่ สวย ปึ๊บ เฮ้ย ทิ้งครับระเบิดโบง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 สวย โดนนี่แน่ลงอันตีเลยหา ผมบอกเลยนะครับโคตรโหดคิงเรา เย่อ skill มันขึ้นสูงบ่อยมันบินสูงกว่าซันจิอยู่นะคนดู <coughs> จะพูดว่าบินสูงไหมมันก็น่าจะสูงนะแต่ซันจิมันลงมันลงช้ากว่านะครับแต่ตัวนี้มันลงไวกว่า เนี่ยซันจิมีเดินชมจันทร์นะ Come on baby มาเด้ นี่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  สวย สวย นี่สวย นี่ลงระเบิดเลยครับสวย อือ ว้า ผมอยากได้ตัวหนวดดำอ่ะ ปั๊บ เฮ้ยโอ้โห อ๋อเรียบร้อยอย่างนี้ นี่ โซโลมันมี buff นะคนดู buff โจมตีอ่ะ อือ มาเด้มาเด้ จ๋าจิ้ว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  โอ้โอ้ สวย เออ <laughs> แต่ตัวเราก็มีโจมตีบนอากาศอากาศนะถ้าไม่ใช่ skill หมุนสูงๆอ่ะ <coughs> เฮ้ยย่ะ สวยปั่นเลยเด้อย่างงี้ บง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  เออ สวยตีติดพื้นน่ะโคตรโหดอ่ะ ตัวยังลอยอยู่บนฟ้าอยู่เลยนะครับคนดูตัวนี้ นี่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  อือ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 สวย อือ สวยครับ นี่แน่โอ้โหมังกรไฟโคตรโหดคนดู จึ๊บ skill เลยครับบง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 ไอ้ skill นี่โคตรเกรียนน่ะ นี่ สวยเฮ้อ โหมันมันลงมันลง buff ซะด้วยคนดู อืมเรียบร้อยฮะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวคิงนะภัยพิบัติแห่งอัคคีภัยนะไปโหลดมาเล่นกันได้สำหรับเกมนี้เนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า